มุจริน
สวัสดีครับแอดมินช่องเสียงไหลในใจแฟน
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผู้รับชมทางช่อง YouTube
มื้อนี้มาพร้อมกับช่อง ตามห้อยอารยธรรม
ช่องตามห้อยอารยธรรมช่องเสียงไหลในใจแฟนครับ
มื้อนี้เฮาสิมาทำพิธี
วันนี้เรามาทำ
ตามติดชีวิตสายนาคานคราช
พิธี ทำบุญ ครับผม
ถือ
นะครับ
ถือไป เอาดับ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 
พญาเพชร
ดับดับดับไปไปไป
พระนางอัญญาริพัตตินีพญาองค์ดำ
เอาพักไว้ก่อนแป๊บหนึง
อธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาเป ตัสสะภะหะโวอินทานามาหันทพราอิทิมันโต อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอัทังสุ ตักขินันจาติสังราชาวิโรหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามาหะหะพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามานา อัตถังสุ ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิ ตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอิทธิมันโต
งานพิธีบวงสรวงนะครับพี่น้อง
จุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอัตถัง สุ อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัมปสา
คนเข้ามาหลาย
สติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิ ตัสสะภะหะโวอินทมานามหาปรา
เฮาสิถวายดินรถ
ฮะ
เฮาสิถวายดิน
อิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอัตถังสุ
ถวายดิน นี่บ่ถวายดินนี่บ่
ถวายดินสอง
ปุริมติสังทตระโททักขิเนนาวิรุหะโกปัจฉิเมนาวิรูปักโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอ
รถละ 250 ถวายดิน 10รถ
เตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอัตถังส
ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีบวงสรวงอยู่ครับพี่น้อง ทำพิธีบวงสรวงอยู่นะครับ
ุ
แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ครับ
โอมสาธุสักเคกาเมจรูเปสิริสิรตเตจันทริเค วิมา เน ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคาเนเกหาวตุมิเขเต
ถวายดิน
ภุมมาจยันตุเทวาจลสวิสเม
รถจักบาท
ถวายดิน10 รถ
ยะขคันทัพนา
รถจักบาท
ถวายดิน10รถเข้าวัด
คา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา
ดิน รถละ 250 บาท
ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา
ก็เลยถวาย 10รถ
ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา
2,500 อนุโมทนาสาธุด้วยวันนี้อาจารย์สน 10 รถ10 รถ10 รถ 2,000 2,500
ดอกไม้เข้าบ่มี ดอกไม้บ้านบ่มี
ค่อยเหลี่ยมตาเนี่ย
นิมนต์หลวงปู่จุดธูปถวายเคียงบวงสรวงและญาติโยมญาติธรรมเฮาเสียบ ธูปถวายเดี๋ยวสิพาว่ากล่าวคำถวายเครื่องบายศรี
บวงสรวงครับพี่น้อง ที่บวงสรวงนะครับ
ก็ท่านก็ให้ เอาคณะเจ้าภาพมาจาก 2-3 คนก่อนก็ได้นิมนต์หลวงปู่เสียบก่อนหมู่เลยครับ ถวายเครื่องบวงสรวง เสียบแล้วก็สิได้กล่าวถวาย
เสียบธูปกันไป
ดอกไม้เฮาไปใส่บ่มีดอกดาวเรืองมาวางให้หลวงปู่ติมีบ่ ไม่หลวงปู่วาง ถวายหินบวงสรวงเฮานะครับ
ครับผม เพิ่นสิถวายดิน นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าเอาใส่ไสบ่จักคือกันนะครับ น่าจะเอา ขนเข้าข้าง ใต้ดอกบัวหรือเปล่านะครับ นะครับแม่ออกก็มาหลายอยู่ครับพี่น้อง มีการป้องกันโควิดอย่างดีนะครับ มีอันนั้นอย่างดีเด้อพี่น้องเด้ออสม.มาตรวจ อันนี้อย่างดีนะครับ
คุณพิชา คุณเรียนเชิญคุณประวัติรัตน์ครับ สายบุญคุณแม่นท่าน บอสไง โรงงานเพิ่นก็ว่าเป็นพิธีบวงสรวงซอยเฮา น้ำส้มสองนอก โอ้ยเป่าไทยบ่กันแย่งไปเนี่ยนะ นั่นแหละ กรรมการผู้จัดการไงครับ อันนั้นก็ บ้านเฮารู้จักเพิ่นอยู่ดอกเฒ่าแก่เนี่ย คุณแม่แก้วเจ๊แก้วนี่นะ <laughs> คุณนิรันดร์เชิญเลยครับคุณนิรันดร์ที่ใส่ละ ไปนะครับ กราบเรียน ไอ้หลวงปู่นี่ มาแต่ กราบนิมนต์กราบนิมนต์ผมโอ้ยขอโทษ <laughs> ขออนุญาตบาดคำนิมนต์หลวงปู่นี่ผมมาจากภูผาแดงเข้าไหมครับ ผมก็จำชื่อหลวงปู่บ่ได้ไปจนว่านับหลงแล้ว <laughs> โอ้หลวงปู่อาคมผม ครับกราบนิมนต์ กราบเรียน กราบนมัสการ พระคุณเจ้า ไอ้ ท่านพระครูปลัด ผู้ดีเดชบอกผมจุดถูกน้ำผม นิมนต์ผม งานนี้คันบ่มีเล่า ก็ไปบ่ได้งานเราบ่ถิ่มจักเที่ยดอกซอยบ้านซอยเมียงเฮาดีโพด จนเราได้หมด12 ล้านก็ถือได้6 ล้านว่า กี่ล้าน6 ล้าน นี่แหละความ ศรัทธา แม่ย่าก็โอกให้เล่าได้6 ล้านมานะ ได้มาสร้างศาลาให้แม่ย่าอยู่ โอ้ กราบนิมนต์พระอาจารย์สมศักดิ์ที่มาแต่ทางอำเภอน่าจะรวยบ่ครับบ่ครับเอ้ยอีหยังก่อน อุบลครับ ขอนิมนต์ไปนำเสียงตามสายยาวๆรถผม นำหาบ่พอไหมครับ ก็เลยได้นิมนต์ทางอากาศ
พี่น้องพู้นกองดินนะครับเด้อพู้น ควันธูปห่วยๆอยู่พู้นนะครับ เพิ่นก็สิเอา เดี๋ยวต้องถามอาจารย์สุชัยว่าเพิ่นสิถวายเข้าสู่บริเวณใด
อันนี้ก็
ครับ
อาจารย์สมชัยบ่ครับ โอ้ครับสาธุ บ่จักชื่อถามกันอยู่ซั่นเด้ว่าอาจารย์เลาชื่อว่าหยังซั่น
เพิ่นสิเอาดินเข้าไสก่อ
ก็ดินถมนี่
อ๋อ
เฮ็ดศาลา
อ๋อ
เอาละเอาไว้หั่นละถมนั่นละ เออ
ใส่เอาเงินมาจาก200เนี่ย
เอาไปถวายนำกันล่ะแม่
เอา ว่าสิเสียบต้นอันนี้
ก็ไปเอามามาไปเอามาเลยนั่นน่ะ
อยู่ไส
นั่นเด้เพิ่นตั้งไว้หั่นน่ะนะไปเอามา
บ่ว่านี่แหมสิเอาเสียบต้นดอกเงินนำเพิ่นนี่แหมสิเอาใส่นี่แหม
เป็นบุญเป็นคุณ ได้ทำการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางองค์ปู่พญานาค
ไปเอาเลยนะไปเอาไปยกมาเลย
แม่ย่า
บ่สิเอาใส่
มันบ่มีเงินหน่อย ก็ยังบอกมี 2,500
แม่ย่าอุมารวดีเทวีอยู่ประจำวัดสวรรค์คงคาคีรีเฮา
ไปเอามาไปเอายกพานมา ไปเอายกพานมา
บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง
ไม่จะเอาเสียบใส่ต้น
เทพไทเทวา
ย่างไปเอารถย่างไปเอารถย่างไปเอารถ
องค์นาคราชทุกๆตระกูลนั่นแหละที่เอ่ยมานามแล้วบ่เอ่ยนามนั่นล่ะเพิ่นมาเบิดแล้วมื้อนี้ เปิดภพเปิดภูมิ เปิดตัวเลขอันเป็นมงคลให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน ขาบทรัพย์ขาบสินขึ้นมาจากเมืองบาดาล
วันนี้เราก็ได้มาร่วม
เอาให้กองสลากแตกเลยเด้อแม่ย่าเฮางวดนี่
ถวายปัจจัย กันนะครับพี่น้องชาว
เอาให้มันชนะโควิดไปให้มันได้
นะครับ
เหตุการณ์เหตุงานก็บ่ส่ำนั้นล่ะเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดอาศัยทางนี้เอาละเฮา ครับผม สองตัวสามตัวนี่แหละปู่พญานาค เพิ่นสิให้เฮาเห็นดอก
นี่นะครับอาจารย์ต้องผู้12 ล้าน
นิมนต์ผมนิมนต์
รอดูนะครับ
นิมนต์อาจารย์ผม
มันก็หลายอันแถวนะ
มาตัวผมมนต์เอาไว้ มนต์ผมมนต์เอาธูปถวายแล้วเนี่ย จุดธูปถวาย
รอดูรอดูรอดู
ครับ จุดธูปถวาย ครับ
วันนี้ดู EP 2 นะครับ จะได้เปิดโชคเปิดลาภ EP 2 ก็จะเป็นตัวไหนนะครับ ติดตามนะครับ EP 2